สวัสดีครับ ธรรมิกชนที่ เคารพรัก ทุกท่าน และลูกๆชาวร่วมนิมิต ทุกๆคน วันนี้พ่ออิรุตก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมาแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า หัวข้อที่จะแบ่งปันวันนี้ก็เป็นหัวข้อใหญ่ จะพูดถึงศาสตร์ และศิลปะในเรื่อง ความสุขและความสำเร็จ ความสุข เป็นของทุกคนที่ความสุขเป็นของทุกคนที่ปรารถนา แต่ถ้าสุขคือ สุขใจ สุขกายก็จริงแต่ขาดความสำเร็จ เราก็จะไม่สุขแท้ ไม่ครบ หลักการของ พระเจ้าที่สอนไว้ในยอห์นบทสิบข้อสิบพระเยซูตรัสว่าพระองค์มาเพื่อจะให้มนุษย์ได้ชีวิต และให้ได้ชีวิตนั้นอย่างครบบริบูรณ์ การครบอย่างบริบูรณ์ไม่ได้หมายความว่า อยากมีรถสิบคันก็มีได้มีบ้านสิบหลังก็มีได้ไม่ใช่ หรือมีนาฬิกาสิบเรือนก็ก็มีได้ มีแต่ไม่ผิดครับ แต่หมายถึง อะไรเป็นศาสตร์ และอะไรเป็นศิลปะที่จะนำเราสู่ความ สุขและความสำเร็จ วันนี้ก็จะพูดถึงศาสตร์ตรงนี้คือความสามารถ ที่จะเป็น โคของพระเจ้า อยู่ใน วิวรณ์บทสี่ข้อเจ็ดครับ ที่กล่าวไว้เลยว่าสัตว์ ตัวที่หนึ่ง นั้นเหมือนสิงห์ ตัวที่สองนั้นเหมือนโค ตัวที่สามนั้น มีหน้าเหมือนมนุษย์และตัวที่สี่ เหมือนนกอินทรีกำลังบิน อันนี้จะเป็นคำอุปมาอุปไมย เป็นภาพพจน์พูดถึงความสำเร็จและความสุข ก็จะมี แนวคิดที่เป็นคำนำเรื่อง เอ่อความสุขและความสำเร็จที่ที่เป็นศาสตร์และศิลป์เนี่ยอยู่สิบประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับ ศาสตร์แห่งความสำเร็จและความสุข จะเกิดขึ้นได้ หากเราเป็นตรงนี้สำคัญ ในสิ่งที่เราทำ ไม่ใช่เป็นมนุษย์หุ่นยนต์นะ เป็น being ทำคือ doing หรือทำคือ working แต่เป็น เช่นเราขับรถเป็น กับเราขับรถได้ ไม่เหมือนกัน เช่น เราเป็นครูสอนหนังสือเรากำลังสอนหนังสือเขาเรียก teaching แต่เราไม่ได้เป็น teacher teaching teaching คือการกระทำกิริยา นะครับแต่การที่เป็น teacher เป็น ชีวิตเป็นครู สอนคนสอนอย่างไรแต่ละคนจะไม่เหมือนกันวาระไม่เหมือนกันกลุ่มแต่ละคนจะไม่เหมือนกันตรงนี้ศาสตร์แห่งความสำเร็จสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราเป็น ในสิ่งที่เราทำจะทำอะไรก็ตาม เราเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นชีวิต ข้อคิดประการที่สองต่อเนื่องนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายคน เพียงแต่ทำหน้าที่ ทำแต่ทำสิ่งนั้นไม่ใช่เป็นจิตวิญญาณของเขาเห็นไหมครับเขาจะไม่มีความสุขเขามีความสำเร็จ แต่จะไม่มีความสุขเพราะเขาไม่ได้ทำเป็นจิตวิญญาณของเขา โดยพระคุณของพระเจ้าพระรุตเองก็ รับใช้พระเจ้ามามากนานตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปัจจุบันแปดสิบสอง หกสิบสอง หกสิบสามปีแล้ว แต่ ก็ยังรับใช้อยู่ ยังสร้างคนอยู่ ยังสอนคนอยู่นะครับ มีศิษยาภิบาลหลายคนนะครับได้ทำหน้าที่ศิษยาภิบาลตำแหน่งเป็นศิษยาภิบาล แต่การ อภิบาลศิษย์ ไม่ได้เป็นจิตวิญญาณของเขาเลย การอภิบาลศิษย์ไม่ได้เป็นจิตวิญญาณของเขาคล้ายๆพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ให้กำเนิดลูก แล้วก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่พ่อแม่ไปวันๆไปเดือนๆแต่สิ่งเหล่านั้นเราไอความเป็นพ่อเป็นแม่มันไม่อยู่ในวิญญาณอันนี้จะมีน้อยมากแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็นธรรมชาติเป็นปกตินั้นมันจะอยู่ในวิญญาณของพ่อแม่ ศิษยาภิบาลก็เหมือนกันนะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยนะครับให้เรารู้เลยว่าการเป็น ในสิ่งที่ทำ มีความสำคัญแต่ถ้าเราไม่เราทำแต่ไม่ได้เป็นสิ่งนั้นเนี่ยแม้เราจะมียศ มีตำแหน่งหน้าที่นะมียศมีตำแหน่งหน้าที่สูง ก็ไม่ได้ถือว่าสำเร็จ และสุข เราเราเราจะยศสูงขนาดไหนก็ตามเช่นในทางของคริสตจักร จะมีคำว่าสจคือศาสนาจารย์จะมีคำว่าด็อกเตอร์นะจะมีคำว่าศิษยาบาล ตามนำนำหน้าหลายคนก็โอเคเราต้องให้เกียรติกับคนที่ทำหน้าที่มีความรู้เหล่านี้แต่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นจิตวิญญาณ ถ้าเขาไม่มีตำแหน่ง แล้วเขาไม่มีรายได้แล้วไม่มีเกียรติเขาก็ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำชีวิตไม่ได้ทำหน้าที่เป็นอภิบาลศิษย์ คนเรานะจะมีความประการที่สามที่เป็นข้อคิดที่เป็นคำนำเนี่ยคนเราจะมีความสำเร็จพร้อมทั้งความสุข สิ่งที่เราทำนั้นต้องเป็นจิตวิญญาณของเรานี่ย้ำอีกครั้ง จะมีความสุข และ จะมีความสำเร็จที่แท้จริงสิ่งนั้นต้องเป็นจิตวิญญาณของเรา สิ่งที่เราทำนั้น ต้องเป็นอุดมการณ์ เป็นธรรมชาติชีวิต ถ้าธรรมชาติชีวิตเนี่ยมัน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 ไม่เหนื่อยฮะ เช่นปลาว่ายน้ำนะครับการว่ายน้ำของปลาเนี่ยมันเป็นเป็นปลาก็ต้องว่ายน้ำเป็นธรรมชาติของนกนกก็ต้องบินเป็นปกติ ไม่ต้องมีใครไปบอก ไม่ต้องมีใครบังคับ ธรรมชาติของคนของพระเจ้านะต้องมีจิตวิญญาณ เพื่อพระเจ้านี่สำคัญ ถ้าเราเป็นคนของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่เป็นคนของข้าพเจ้า ทำทุกอย่างมีมีข้าพเจ้าเป็นศูนย์กลางไม่ใช่มีพระเจ้าเป็น center ไม่ใช่มีพระเจ้า เป็นเป็นศูนย์กลางนะครับ ดังนั้น เราจะต้องเป็นคนที่มีอุดมการณ์เพื่อพระเจ้า นิยามของคำว่าอุดมการณ์เนี่ย คืออะไรครับอุดมการณ์คือเชื่อในสิ่งนั้น และถ้าจำเป็น ก็ยอมตายเพื่อสิ่งนั้น อัครทูตทั้งสิบสองท่าน เชื่อ ตามคำสอนขององค์พระเยซูตามได้รับมอบหมายว่าออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐกับมนุษย์ทุกคน ผู้ใดเชื่อแล้วผู้นั้นจะรอดผู้ใดไม่เชื่อผู้นั้นจะพินาศจะมีความเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่นเขาจะขับผีออกได้เขาจะรักษาโรค แล้วเขาจะช่วยคนมากหลายให้กลับมาสู่ความชอบธรรม กลับมาสู่ความถูกต้องและเขาจะพาคนนะครับพ้นจากความชั่วร้ายไปสู่ความดีงามพ้นจากนรกไปสู่สวรรค์ ธรรมชาติของคนของพระเจ้านั้นต้องมีจิตวิญญาณเพื่อพระเจ้าต้องมีอุดมการณ์เพื่อพระเจ้านะครับขอย้ำนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ เติบโตเป็นผู้อาวุโส <coughs> ด้านความคิด ซึ่งพูดเลยว่าอยู่รอบพระที่นั่ง สัตว์ตัวที่หนึ่งเหมือนสิงห์ตัวที่สองเหมือนโคตัวที่สามเหมือนมนุษย์ตัวที่สี่หน้าเหมือนนกอินทรีกำลังบินอยู่รอบพระที่นั่ง รอบพระที่นั่งรอบพระเจ้าไม่ใช่รอบข้าพเจ้านะครับ สิ่งเหล่านี้พอเราเป็นผู้อาวุโสทางความคิด และเป็นผู้มีวุฒิภาวะในทางความเข้าใจ ของชีวิตนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวิวรณ์บทที่สี่ข้อเจ็ดเนี่ย สัตว์ทั้งสี่ ผู้อาวุโสทั้งสี่นี่เป็น คำนิยามใหม่ของข้าพเจ้านะครับหากปรารถนาที่จะมีความสำเร็จและมีความสุขในชีวิต เราต้อง เป็นสิงห์ของพระเจ้า เราต้องเป็นโคของพระเจ้า เราต้องเป็นมนุษย์ของพระเจ้าและเราต้องเป็นอินทรีย์ของพระเจ้าย้ำคำว่าของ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 พระเจ้านะครับ วันนี้เวลาจำกัดเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องโค แล้วก็คราวหน้าก็จะต่อ นะครับเพราะเรื่องโคของพระเจ้าเนี่ยมันหมายถึงความเป็นผู้มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ สัตว์สี่ตัวรอบพระที่นั่ง หนึ่งในสี่นั้นเป็นเหมือนโค ความหมายของคำว่าโคของพระเจ้าหมายถึงการเกิดผลมากครับ หมายถึงการเกิดผลมากที่ถาวร ตามวิตามยอห์นบทสิบห้าข้อแปด พระบิดาของเราได้รับเกียรติเพราะเหตุนี้ คือเมื่อท่านเกิดผลมาก ท่าน จึงเป็นสาวกของเรา เมื่อเกิดผลมากนะครับไม่ใช่เกิดผลธรรมดาเกิดผลมากท่านจึงเป็นสาวกของเรา และในยอห์นบทสิบแปดบทที่สิบห้าเหมือนกันแต่ไปข้อสิบหก นะครับ เพิ่มอีกเท่าตัวจากข้อแปดข้อสิบหก ท่านทั้งหลายไม่ได้เลือกเรา แต่เราได้เลือกท่านทั้งหลาย และได้แต่งตั้งท่านทั้งหลายไว้ ให้ไปเกิดผล แต่งตั้งท่านเพื่อให้ไปเกิดผล ไม่ใช่แต่งตั้งให้มียศมีเกียรติ ยศเกียรติมันเป็นหน้าที่ นะครับ ยศเกียรติเช่นยกตัวอย่างง่ายๆคนที่เล่นฟุตบอลเป็นโก ก็มีหน้าที่รักษาโก นะครับเป็นเซนเตอร์ก็ต้องขึ้นหน้าขึ้นหลังได้เป็นกองหน้าก็เป็นกองหน้ากองหลังก็ต้อง support เหล่านี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยให้เราได้เข้าใจนะครับ ในการที่เราทำหน้าที่ นะเลือกเราแต่งตั้งเราเพื่อเราจะเกิดผลและให้ผลของเราถาวร เมื่อเราเกิดผลในยอห์นบทสิบห้าข้อหกในสำคัญ เพื่อว่าเมื่อท่านขอสิ่งใด จากพระบิดา พระเจ้าในนามของพระเยซู พระเจ้าพระบิดาจะประทานสิ่งนั้น พูดถึงพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระบุตรพระยามสุดเนี่ยเป็นพระเจ้าองค์เดียว แต่พระเจ้าองค์เดียวมีสามพระภาคคือพระภาคพระบิดาพระเจ้าพระภาคพระบุตรพระเจ้าพระภาคพระวิญญาณบริสุทธิ์พระรุตก็จะใช้ใช้ใช้เรื่องอะตอมเป็นหลักอะตอมเป็นส่วนที่เล็กที่สุดแต่ในอะตอมเนี่ยจะมีสามอย่าง ในเป็นหนึ่ง นิวตรอนอิเล็กตรอนโปรตอนเป็นหนึ่งอะตอม พระเจ้าองค์เดียวแต่มีสามพระภาคและทำหน้าที่ร่วมกัน เป้าหมายเดียวกัน ฉะนั้นข้อคิดเก้าประการในเรื่องการเกิดผลมาก จะเกิดผลมาก จะเป็นโคของพระเจ้าได้เนี่ยประการที่หนึ่งนะครับจากพระวจนะพระเจ้าที่กล่าวไว้ว่าเลือกท่านเพื่อให้เกิดผล ท่านเกิดผลจึงเป็นสาวกของเราเนี่ย ยืนยันว่าพระเจ้าจะรับเกียรติเมื่อเราเกิดผลมากไม่ใช่เกิดผลน้อยนะครับเกิดผลมากนี้หมายถึง ไม่ใช่แบบกล้วยอ่ะเป็นเป็นเครือนะครับ ไม่ใช่เป็นหวี นะเครือหนึ่งมีหลายหวี หวีหนึ่งก็จะมีหลายลูกไม่ใช่เกิดผลแค่กล้วยหนึ่ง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 ใบ หรือกล้วยหนึ่งลูก สองเมื่อเราเกิดผลมาก พระเจ้าก็จะประทับตราเรา เรียกเราว่า เป็นสาวกของพระเจ้าไม่ใช่ผู้เชื่อนะครับ ผู้เชื่อเนี่ยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นจากเชื่อก็ถูกสร้างให้เป็นสาวก สามนะ ย้ำเลยว่าการเกิดผลมากไม่ใช่เกิดผลธรรมดา ไม่ใช่เกิดผลบ้าง สี่ครับการเกิดผลของเราต้องเป็นการเกิดผลเหมือนพวงองุ่นดังกล่าวแล้ว เหมือนกล้วยหนึ่งเครือไม่ใช่หนึ่งลูกหรือหนึ่งผล ที่จริง การเกิดผลมากเป็นธรรมชาติของชีวิตคริสเตียนเป็นปกติเลยไม่ใช่เป็น เหมือนเหมือนกล้วยอ่ะ ต้นกล้วยต้นหนึ่งมันจะมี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 ผลของกล้วยกล้วยหนึ่งเครือ นะครับ หนึ่งเครือมีหลายหวี และแต่ละหวีก็มีหลายลูกนั่นเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติของปลาต้องว่ายน้ำธรรมชาติของนกต้องบินได้ธรรมชาติของคริสเตียนต้องเกิดผลมากนะครับ ประการที่หกนี่เป็นคำนำนะในเรื่องของ ความสุขและความสำเร็จเรื่องโคของพระเจ้าเนี่ยก็คือโคของพระเจ้าไม่เพียงแต่เกิดผลมากเท่านั้น แต่ผลมากนั้น อยู่ถาวรครับ อยู่ถาวรประการที่เจ็ดครับอย่างน้อย เกิดผลมากขนาดไหนครับเกิดผลมาก ถึงสามสี่ชั่วอายุตัวเราหนึ่ง ลูกเราสอง หลานเราสี่ หลานเราสามและเหลนเราสี่ ตามพระวจนะของพระเจ้าใน สุภาษิตบทสามสิบเจ็ด ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบหก หนอนพระคัมภีร์จะจะชัดเรื่องนี้เพราะจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะครับ สดุดีสามสิบเจ็ดข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบหก มีอยู่สี่ข้อ ถ้าพระถ้าพระเจ้าหรือพระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของคนใด นะครับ ให้มั่นคงเท้าย่างเท้าของเขามั่นคงความสุขของเขามั่นคงความเจริญเขามั่นคง ก็คือคนนั่นแหละที่พระเจ้าพอพระทัยในทางของเขา ในการกระทำของเขา ในความเป็นของเขา ข้อยี่สิบสี่บอกว่าแม้เขาสะดุด เขาจะไม่ล้มลงเพราะพระยาเวห์ทรง หยุดฉุดมือเขาไว้ คนเราต้องมีวันล้มล้มแล้วลุกได้ สะดุด ได้ อ่อนแอได้ เหนื่อยได้ท้อได้แต่จะไม่ล้ม จะยืนหยัด อยู่กับอุดมการณ์ของพระเจ้า และก็ข้อยี่สิบห้าว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้ว ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรม ถูกทอดทิ้ง หรือเห็นพงพันธุ์เขาขอทาน เขาเจริญเติบโตไม่พอเขาใจกว้างและให้ยืมเสมอ และยิ่งใหญ่ที่สุดพงพันธุ์ของเขาเป็นพรครับ ตัวเขาลูกเขา หลานเขา เหลนเขาตระกูลเขาสะใภ้เขา เขยเขา เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอพระเจ้าประทานพรให้กับทุกๆท่านได้รับพระพรตามพระวจนะของพระเจ้านี้โดยทั่วหน้ากัน อาเมน